ประเด็นการอภิปรายในเรื่องของการอนุมัติงบประมาณปี 68 ค่ะ เพื่อใช้ในโครงการคนละครึ่ง ว่าทางรัฐบาลนั้นเป็นการหวังผลทางการเมือง หรือว่ากระตุ้นเศรษฐกิจกันแน่ค่ะ การประชุมร่วมกันของรัฐสภาเพื่อให้คณะรัฐมนตรีแถลงนโยบายต่อรัฐสภาตามมาตรา 162 ของรัฐธรรมนูญวันแรกเมื่อวานนี้นายวันมูฮัมหมัดนอมทาได้สั่งพักการประชุมเวลา 2:05 น.ค่ะแล้วก็นัดประชุมใหม่ในช่วงเวลาเช้าวันนี้ 9 นาฬิกาเนื้อหาการอภิปรายเมื่อคืนที่ผ่านมานายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์สสพรรคเพื่อไทยก็ตั้งข้อสังเกตถึงการประชุมครม.นัดพิเศษในวันนี้นะคะเวลา 18 นาฬิกาหลังจากที่เสร็จสิ้นการแถลงนโยบายรัฐบาลแล้วโดยบอกว่าบีบเวลาอภิปรายของสภาให้ต้องเสร็จสิ้นก่อนเวลาดังกล่าวสาเหตุก็มาจากงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณปี 68 ที่ยังค้างท่ออยู่หลายหมื่นล้านบาทเพื่อนำมาใช้ได้ทันทีเนื่องจากว่ามีข้อจำกัดต้องดำเนินการให้เสร็จก่อนวันที่ 30 กันยายนสำหรับนโยบายเรื่องเศรษฐกิจลงรายละเอียดเพียง2หน้าซึ่งเข้าใจได้ว่ามีเวลาแค่4เดือนแต่ว่าเมื่ออ่านแล้วก็พบว่ามีความแปลกในหลายเรื่องค่ะดังนั้นจะต้องจับตาถึงการใช้งบประมาณปี 69 ของรัฐบาลที่จะเริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมนี้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงงบประมาณอย่างมโหฬารหรือไม่ค่ะ
ถ้าเปลี่ยนเพื่อให้เกิดความเหมาะสม เปลี่ยนเพื่อให้เกิดประโยชน์ขึ้นมากขึ้นกับพี่น้องประชาชนอันนี้เรารับได้ แต่หากเปลี่ยนเพื่อหวังผลทางการเมือง อันนี้น่าเป็นห่วง หากเปลี่ยนเพื่อตอบแทนบุญคุณ กับเสียงที่เลือกท่านมาอันนี้ยิ่งรับไม่ได้ หากเปลี่ยนเพื่อ ให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชัน อันนี้เดี๋ยวเราเจอกันแน่ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจมันจะต้องเกิดขึ้น
สอดคล้องกับนางสาวสิริกัญญาตันสกุลสสพรรคประชาชนค่ะตั้งข้อสังเกตถึงการเร่งอนุมัติงบในวันนี้เพื่อใช้งบประมาณปี 68 ทันเดินหน้าโครงการคนละครึ่งว่าชวนให้คิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการการเมืองหรือเป็นโครงการทางด้านเศรษฐกิจค่ะ
ระยะเวลาของรัฐบาลมันสั้นจนถามว่าลดค่าครองชีพได้ไหมลดค่าครองชีพได้ค่ะ ส่วนแจกเงินบัตรคนจนนี่ลดค่าครองชีพได้ไหมลดได้แต่ว่าเพิ่งแจกไปไงปีที่แล้วเนี่ย30 กันยาเหมือนกันเลยนะคะ 10,000 บาทต่อคนเพิ่งลดค่าครองชีพไปเอาอีกแล้วเหรอคะ นะคะถามว่าช่วย SME ไหมถ้าเป็นคนละครึ่งช่วย SME ได้แต่ว่าถ้าเป็นแจกเงินบัตรคนจนไม่ได้ช่วยใครนะคะก็คือไปซื้อตามร้านธงฟ้าเหมือนเดิมนะคะแต่ถามว่าทั้งสองโครงการนี้สามารถทำการ ซื้อเสียงนะคะสร้างความนิยมล่วงหน้าสำหรับการเลือกตั้งได้ไหมได้ค่ะได้ทั้งคู่เลยนะคะ
สำหรับโครงการคนละครึ่ง plus ของรัฐบาลอนุทินถูกปัดฝุ่นขึ้นมาใหม่นะคะเป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นและช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนโดยใช้โครงสร้างหรือระบบที่มีอยู่แล้วเช่นแอปพลิเคชันเป๋าตังและระบบร้านค้า ที่เข้าร่วมโครงการเดิมค่ะแต่ว่าโครงการนี้เนี่ยอาจจะมีสูตรพิเศษสำหรับผู้ที่อยู่ในระบบภาษีหรือผู้ที่ยื่นแบบแสดงรายได้ให้ได้รับสิทธิ์ที่ดีกว่ากลุ่มทั่วไปด้วยเพื่อเป็นแรงจูงใจให้ประชาชนนั้นเข้าสู่ระบบมากขึ้นค่ะ โดยนายภราดร ปริศนานันทกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะที่กำกับดูแลสำนักงบประมาณก็เปิดเผยว่าจะใช้วงเงินงบประมาณรวมกว่า 60,000 ล้านบาทค่ะเป็นงบประมาณจากงบกลางปี 68 ที่เหลืออยู่แล้วก็งบประมาณจากปี 69 โดยมีประชาชน 3 กลุ่มหลักนะคะที่จะได้เงินรวมกว่า 33 ล้านคนได้แก่กลุ่มที่ 1 ก็คือกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้ถือบัตรคนจน 13 ล้านคน จะได้รับการสนับสนุนเพิ่มเติม 1,700 บาทต่อเดือน รวมกับเงินเดิม 300 บาทนะคะก็ทำให้ได้รับรวม 2,000 บาทต่อเดือนในงวดเดียวโดยที่ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่โดยโครงการนี้ใช้งบประมาณ 22,000 ล้านบาทค่ะซึ่งก็จะมาจากเงินเหลือจ่ายของงบประมาณปี 68 ที่จะโอนเข้ากองทุนสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็โอนตรงให้กับผู้ที่มีรายได้น้อย ต่อมากลุ่มที่ 2 ค่ะคือผู้ที่ยื่นแบบภาษี 11 ล้านคนก็จะได้รับสิทธิพิเศษในโครงการคนละครึ่งที่ปรับเปลี่ยนจาก 50-50 มาเป็น 60-40 ค่ะโดยรัฐบาลนั้นจะสมทบ 2,400 บาทและประชาชนก็เติมเงินอีก 2,000 บาทสามารถจับจ่ายได้วันละไม่เกิน 200 บาทค่ะและกลุ่มที่ 3 นะคะก็คือกลุ่มผู้ที่อยู่นอกระบบภาษี 9 ล้านคนก็จะได้รับการเติมเงิน 2,000 บาท โดยงบประมาณสำหรับกลุ่ม 2 และกลุ่มที่ 3 รวมเป็น 40,000 ล้านบาทนะคะก็จะใช้เงินงบประมาณในปีงบประมาณปี 69 ค่ะ ทางนี้รัฐบาลก็บอกว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนในโครงการคนละครึ่ง plus นี้ในช่วงต้นเดือนตุลาคมแต่ผู้ที่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 5 ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ค่ะขณะที่ผู้ที่อยู่ในเฟสก่อนหน้าหรือว่าไม่เคยเข้าร่วมโครงการเลยต้องลงทะเบียนใหม่โดยจะเริ่มใช้เงินได้ในช่วงปลายเดือนตุลาคมหากการลงทะเบียนเสร็จสิ้นโดยใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังเช่นเดิมค่ะ นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็บอกว่าหลังการประชุมรัฐสภาเพื่อแถลงนโยบายเสร็จจากนั้นก็จะมีการประชุมครม.ต่อทันทีค่ะเพื่อจะพิจารณาโครงการคนละครึ่งรวมถึงจะมีการพิจารณาขอใช้งบประมาณปี 68 ที่ยังค้างอยู่ด้วยเพื่อนำมาดำเนินโครงการใหม่และโครงการที่ต่อเนื่องของรัฐบาลชุดปัจจุบันค่ะ ไปดูความเห็นของนักวิชาการกันบ้างกับโครงการคนละครึ่งพัดของรัฐบาลอนุทินนะคะอย่างอาจารย์สมชายภักภาพวิวัฒน์นักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์การเมืองก็มองว่าเป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ดีค่ะเพราะว่ารัฐเนี่ยไม่ได้จ่ายเงินช่วยเหลืออย่างเดียวแต่ผู้ที่ได้รับความช่วยเหลือนั้นเข้ามาอยู่ในระบบด้วยโดยนำธุรกิจ FME นอกระบบกว่า 50% แล้วก็คนที่อยู่นอกระบบเนี่ยเข้ามาในระบบเพิ่มขึ้นโดยมองว่าไม่ได้เป็นการช่วยเปล่าแต่ว่าได้อะไรกลับมาให้กับประเทศด้วยค่ะ